โอ้ มาถึงกับ เกี่ยว ใครไม่เกี่ยวถอยไปเอา มันเป็นยังไงจาน
เข้ามันเลื่อนวะ
หึเผาเลื่อน
ใส่มันเลื่อน
เป็นสายเลื่อนซะงั้น
พี่ไปครั้ง ผมไม่ทำคุณแน่เลย
ออกทางนี้หอนเนาะ
พี่ก็ทำไม่อยู่
แม่งลูกสุดทำไม หยิบหอดบน
หอดปะ พี่เดี๋ยวว่าได้นะ
ถ้าเขาเอาขึ้นขวดมันเสื่องจังสีหอดได้จันเอาหลอดสายนะให้นะ
อ้อมอ้อมอ้อมไปพุ่นก็ได้มันฮอดสายพวกยาวๆเลยพี่
แม่นปะ
แม่น สิบเมตร
ควร
สายบวกเด้อลูกพี่ แต้มนี้เลย แต้มนี้จุดหนึ่งจุดหนึ่งเลย
เสื่อมไม่ขี่เลยเต็ม
หึ
ย่างออกมาถ้าพี่ได้ลูกตกบ่หอดปะ
พี่ตาปิดสวิตช์กุญแจเพิ่นนะบะ
พวกบวกเด้อแซม
ฮะ
พวกบวกเด้อ
ครับจี้แล้วครับ เผามันเลื่อน
กินมีนี่ บวก แต้มแค่นี้ก่อนให้แต้มไม่ไง
เฮ้ยมีน้ำดับบ่ล่ะอาจารย์ เป็นยังไงเนาะ ปวดน้ำมาใส่รถมาตัว เชื่อมงานดีวะ
เชื่อมนี่ไง
รถธรรมดาบ่มีจักเส้นบ่เก่าๆเนี่ย
ล้วนมุกเชื่อมเอาไปขับมาซ้อมก็กิน
ไปใส่ไว้ในสอบตัวเส้นหนึ่ง
โอ้ยรถเกี่ยวเกี่ยวกลับมาเวียนเลยเด้อมึง
มันบ่ค่อยมักน็อตครับรถ
รถกระสอบเพราะยังได้จอดเนาะ
รถกระสอบ
จอดอยู่ที่ ทางลงมาทางน่ะ คูต้ากระสอบ นี่จะเปิด
มันเลื่อนแล้วมันเป็นยังพี่ตา
มันตรงที่มันเดินปีดสายพันธุ์ปีด
อ๋ออุ้ยอุ้ยไม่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 
ดับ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 
ดับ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 
เฮ้ยบ่มีน้ำเลยนี่
ไม่เฟี้ยงเสีย
เพียงเฮ้ยมีน้ำมันเลยนะอาจารย์
โอ้ย
ในหน้ากับบ่มีน้ำเพราะหยดเลยเนาะเนาะ ขวดน้ำกับบ่มีจะขวด เดี๋ยวเผาเชื่อมเช่าอันตรายปะ มีแต่น้ำมันได้อยู่นี่
ไปเอาขวดน้ำมามาหมดหมด
เออเอาน้ำตักมาอยู่ในให้น้ำ
มันจะเปียกอีก
นี่อาจารย์ข้างหลังนี่
อืม
เป็นประโยชน์ด้วยเนาะ
มีหยังก็ใส่ได้หมดละตอน
กล้อง
ไฟก็เลยสิไหม้รถ
อ๋อเชื่อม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 
ใหม่มากนี่ยากเลย
ไม่แล้วไม่แล้ว
น้ำมันเลยอาจารย์วืบวืบขึ้นเอาไปท่านนี้ มีหยังพอตักน้ำอีกบ่หมด ถอดรองเท้าบูทมา
เอาปลาคอนครับ
น้ำก็บ่มี
เวลาเขาให้เอาขวดน้ำมานำกระบอกมา
โอ้ยกับมันมันหมองใส่อีเม
อืม
ใส่กระสอบมา
จานนะขึ้นมา มามามาหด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  หดเลย หดเครื่อง
โอ้โหมันคือไหลเลยครับ
นั่นแหละหดเครื่องมาหดมัน
มันคือไปเตรียมยังไงสัน
เตรียมติด
โอ้ยหมอนี่เนาะโอ้ยลืมเบิ่งน้ำมึงมามึง
อืม
บ่เตรียมติด เตรียมติดลูกปืนเลยนะ
เออมันจะเป็นอย่างนั้น อืมตักน้ำมึง มันจะไปเตรียมจะได
โอ้หลวดเนาะ
โอ้หลวดเลียดเป็นเมียมันยังทีเลย
เช่าตักน้ำไปเช่า ไม่เลยได้เช่าเช่าเช่าขึ้นมาเช่า โอ้กูละยานเว้ยแนวนี้แม่
เออเนื้อเขาได้ลูกพี่
อันตรายนะ <laughs> ก็จะทรมานกับการเชื่อม
เรียบเลยกูอิ่มเลย
เชื่อมจนลวดแดง
ที่ไหนครับเกิด
เข้ามันเพื่อน
เออ เอาเลยเจ้านำมันแน่นๆรถ
บ่เนียนบ่ได้ขาดอีก
เอามันแน่นๆรถกะว่าลูกปืนตัวนี้แตกเข้าปาดทิ่มอย่างเดียว เออเออตักน้ำอาจารย์ตักน้ำตักน้ำตักน้ำลูกเร็ว
เมื่อน้ำตากันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำห้องน้อย
พอพอ
พี่
พอแล้วพอแล้ว
เอามานี่เอามานี่
เออมันมันก็มาเตรียมมันนี่ติด โอ้ยมีตัวธรรมดานะของ โซ่กูก็ลืมถือมานำ
นี่มันเป็นลวดเชื่อมเลดเนาะมันก็เชื่อมยากหน่อย
รถเชื่อมดีดเขาต้องเชื่อมไฟอ่อนๆอันนี้ไฟแห้งเลยนี่
ดูว่าลวดที่ว่าแดงเบิดล่ะ
เบิ่งลวดแดง พอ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  พอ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 
โอ้ไปจานเอาซ้ำนี่บ่
ไอ้มันมาเลย
พูนไปตักน้ำมาเยอะกันหมดข้างหลังน้ำได้ไหล
นี่ครับเกี่ยวได้มาพูนมาหอดนี่ ลงแต่เช้าปะ
มันกำลังลง
เพิ่งได้เลิก
โยนไปใส่เลยใส่ปลาเขาอีกเนี่ย มันเป็นโลกโลกไปหมดมันยุงขี่เลย เก็บของ
อืมไปแล้วไปแล้ว เชื่อมไป
อุ้ย
เดี๋ยวไป
โอ้
หมด ตามเลย เปิดกล้อง
คือบอกว่าไว้ช่วงเดียว
มันเงียบกินเบิด
ไปไปด้วยจาน
หมดเลย
ลุกมาให้เขาลงเนาะ
มันจะติดข้ออีกวะล่ะเจ้า
เห็นแต่มันหล่มเบิดหน้าไปหน้าดู
มาปีนี้แค่แน่บ่
ยานรถ
จานลุก
เอาลำต่อเลย ไปพี่ สามสิบไร่ครับ ใกล้ๆกันเลย โอ้ มีข้าวครับข้าวล้มเต็มเลยครับ มันจะติดข้อเจ้าบ่อาจารย์ ไปค่อยๆเอา ค่อยๆไปค่อยๆไป เมื่อกี้เพลามันเคลื่อนครับ ตำแหน่งสายพานไม่ได้ครับมันเยื้องกัน เอาตีจอไปแล้ว <laughs> โอ้มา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  เอาเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ